สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะ วันนี้อยู่ในดงบักพริกนะคะพี่น้องเบิ่งหน่วยบักพริกค่ะ วันนี้สิพา ไปชมตัวเลขคือเก่าแล้วค่ะพี่น้องค่ะ พาไปเบิ่งนะอ่าแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าก็พามาเบิ่งกกบักพริกก่อนบักพริกดกดกค่ะพี่น้องค่ะเบิ่ง เบิ่งหน่วยมัน เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเนาะค่ะเป็น เอ่อเลขตารางค่ะ เขามาสามงวดแล้ว งวดนี้ก็เลยนำมาฝากพี่ฝากน้องเนาะค่ะเป็นแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นเนาะค่ะเนาะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ พามาชมบรรยากาศก่อน ก่อนสิไปเบิ่งตัวเลข เดี๋ยวคลิปหน้าสิมีเอ่อ ข่าวจาก ปูชีปะขาวมาฝากนำด้วยค่ะพี่น้องค่ะ เพิ่นส่งข่าวส่งข่าวมาแล้วค่ะ ปูชีปะขาว เดี๋ยวคลิปนี้เราไปเบิ่งตัวเลขกันเลยค่ะพี่น้องค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์นำเลยนะคะพี่น้องค่ะ ไปชมตัวเลขกันค่ะ สวัสดีจ้า นำแนวทางสื่อสลากกินแบ่งรัฐบาลมาฝากนะพี่น้องเนาะอันนี้เป็น เลขตารางค่ะพี่น้องค่ะ อันนี้เป็นงวดประจำวันที่ หนึ่งเดือนสิบปีหกสามนะคะพี่น้องค่ะ แนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยค่ะ อันนี้เลขตารางมันเข้ามาสามงวดแล้วค่ะพี่น้อง งวดนี้ให้มาหนึ่งสี่สองเก้า เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เลขสี่โตค่ะพี่น้องค่ะพี่น้องก็จับ จับได้เลยค่ะจับสองโตสามโต ตามที่พี่น้องมักค่ะพี่น้องค่ะ ตามที่เพื่อนๆมักพี่น้องมักแฟนคลับ เอฟ ซี ตามสะดวกเลยค่ะพี่น้องค่ะแต่ว่าเขาก็สิจับให้ เป็นแนวทาง ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเนาะค่ะเนาะ เลขตัวน้อยๆเพราะเลขสองตัวก็จับมาให้อยู่ตามมุมนะคะแคปไว้ค่ะพี่น้องค่ะ แคปไว้เป็นแนวทางเนาะค่ะ เดี๋ยวสิมีสถิติย้อนหลังให้ค่ะพี่น้อง อันนี้เป็นงวดที่ผ่านมาเนาะค่ะเขา ศูนย์แปดสาม งวดที่ผ่านมางวดวันที่สิบหกเดือนเก้าเนี่ยค่ะพี่น้อง เลขมันเข่านะคะพี่น้องค่ะ เห็นหลายงวดแล้วค่ะแต่ว่าบ่ได้นำมาฝากแต่ว่า มันเข่าบ่อย ก็เลยนำมาฝากพี่ฝากน้องค่ะพี่น้องค่ะ งวดวันที่สิบหกเดือนเก้าเข่าศูนย์แปดสามสามตัวค่ะ อันนี้เป็นงวดวันที่หนึ่งเดือนเก้าค่ะ ตอนนี้สิเข่าสองตัวค่ะเข่าทั้งล่างทั้งบนเลยเด้อค่ะพี่น้องเข่าเก้าเจ็ดแล้วก็เก้าแปด ถ้าเป็นเลขสามตัวมันเบิ่นมันหามเนาะค่ะบางสิเขาเก้าเก้าเจ็ด เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์นำเลยเด้อค่ะพี่น้องเด้อ เป็นกำลังใจให้ กันและกันนะคะ ขอโชคดีร่ำรวยถูกหวยรางวัลที่หนึ่งนะคะ นี่เป็นเลขเด็ดงวดสีมานี่ค่ะงวดวันที่หนึ่งนะคะ อันนี้ เดี๋ยวจับสามตัวให้นำค่ะเพื่อมันเข้า โชคดีร่ำรวยถูกหวยรางวัลที่หนึ่งค่ะพี่น้องค่ะร่ำรวยๆค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ด้วยนะคะ